น้ำไหลถนนเลยแสดงว่าตกเยอะ เดี๋ยวเดินหาทุเรียนก่อน ตอนนี้เจอแต่ต้น เร็ว หาทุเรียนกันเร็ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอทุเรียนแล้วครับ นี่ต้นนี้มีเยอะเลย ต้นนี้มีหลายลูกเลย นี่ เป็นไงล่ะ นู่นยันยอดเลย โอ้ ต้นนี้เยอะ โอ้โห เพียบเลยเนี่ย นี่ต้นนี้ก็มี เยอะเลย เดี๋ยวทริปนี้พาชมสวนทุเรียนพี่ชาย นี่ก็หลายลูกอยู่นะ เป็นพวงเลยครับ ใบดำปึ๊ดเลย นี่ทุเรียนอายุประมาณเจ็ดปี เฮีย นี่เจอแล้วเจ้าของสวนซุกอยู่นี่ เดี๋ยวไปดูเจ้าของสวนกัน โอ้เพียบเลยตรงนี้นี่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 ตัวนี้ก็ดกครับแต่ลูกไม่ใหญ่ตัวนี้ นี่ ทำอะไรอ่ะ
มาดูทุเรียนมีร่วงว่ะ
อ๋อ
ดูตัดแต่กี่พอดีเจอทุเรียนร่วงพอดี
นั่นนั่นมีทุเรียนร่วงแล้ว โอ้โห นี่เรามาได้จังหวะพอดีทุเรียนร่วงเลยนะเนี่ย
ปากเลย
นี่ดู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 มาแล้วมาแล้วยังไงล่ะครับ นี่ทุเรียนร่วง ไหนดูที่หน้าตาทุเรียนร่วงเป็นไง โอ้โหอันนี้หมอนใช่ไหมเนี่ย
อันนี้กบสุวรรณ
อ้าวเหรอกบสุวรรณ
กบสุวรรณ
เอออันนี้มันเป็นทุเรียนของเก่าแก่หรือยังไง
เออไม่ใช่อ่ะมันอ่าใช่มันเป็นทุเรียนสายพันธุ์รุ่นรุ่นหลวงสลัด
อันนี้อะไร
อ่าอันนี้หมอนทอง
อ๋ออันนี้หมอนทองเอาแล้วไอ้ที่ว่าอะไรแดงอินโดอยู่ไหน
นะต้นต้นนั้นอ่ะ เออทุเรียนต้นนี้สลัดมาต้องป้ายยา
อืม
ทำให้ป้ายทำให้ป้ายยาเนื้อ
ที่ว่าดอกสีชมพูตอนตอนนั้นน่ะนะ
ใช่
แล้วแล้วตอนนี้ลูกมันมีไหม
เออลูกมีอยู่
แล้วมัน
ลูกหลุด มันไอ้ต้นพวกนั้นมันหมดไปแล้วมันมีอยู่ลูก
อืม
เมื่อวานเนี่ยฝนตกวันแรกเลยเนี่ย
เนี่ยแหละมายังอิจฉาเขาอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมดินเขาเปียกวะ
ตั้งแต่แรงมาเนี่ยโอ้โห
ที่บ้านต้องหยุดกรีดยางแล้ววะ
แถวแถวเนี่ยเขาได้ผลกันมาตลอดเลยนะแต่ที่เนี่ยไม่ได้เลยคือซื้อน้ำมาเดือน
เหรอ
ประมาณเป็นเดือนแล้วนะซื้อน้ำรถทุเรียนเนี่ย
อันนี้พันธุ์อะไรใบใหญ่เนี่ย
เออนี่แหละแดงอินโด
อ๋อเนี่ยเหรอ
นั่นแหละมีลูกมีลูกอยู่ลูกลูกมัน
ไหนแดงอินโดอ๋อนู่นลูกกระปุดกระปิดนู่น
ใช่ลูกอ่า
นี่ไงดอกดอกยังมีนี่รุ่นอะไรเนี่ย
ฮะ
อันนี้รุ่นที่เท่าไรดอกรุ่นนี้
อันนี้มัน มันออกมาทีหลังตรงแป๊บเนี่ย
แล้วมันจะติดไหม
จริงๆแล้วดอกมันเต็มต้นไปหมดเนี่ยนี่มัน
นี่ครับดอกแดงอินโดดอกสีชมพู
รุ่นแรกรุ่นแรกหลุดหมด
อ๋อรุ่นแรกดอกไม่ติดเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยติดต้นไอ้พวกนี้เขาบอกครับว่า ปีปีแรกๆมันจะไม่ค่อยติดลูกมันติดลูกยาก
อืม
นี่ไงลูกใหญ่มันเนี่ย
อ๋อนู่นอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างบนนะ
อ่า
แสดงว่ามีสองลูก
มันมันจะติดลูกยากเขาบอกถ้ามัน
และอันนี้อะไร
อันนี้หมอไอ้กระดุม
อ๋อนี่กระดุมนี่หน้าตากระดุมเป็นอย่างนี้นะครับนี่
กระดุม
กระดุมนี่กี่ไอ้ภูจะเล็กๆลูกเหมือนกระดุมแบบเนาะลูกป๊อกป๊อกกระแป๊กอะเนาะ
ใช่ใช่กระดุม
และอะไรอีกนะมีอะไรอีก
อันนี้ก็ตัดเล็มไปตัด
มีเยอะนะเนี่ยสายพันธุ์เหี่ยเขาสะสมไว้เนี่ย
หลายสายพันธุ์
นู่นนู่นนู่นแดงอินโด ลูก นี่แดงอินโด
นี่แดงอินโด
แล้วมีอะไรอีก
เอ่อ
อะไรนะนกจิบนกอะไรนะมีป่ะ
นกจิบอยู่ต้นนู้น
ไหน
อยู่โน่นอยู่ตรงนู้น
อันนี้ก็กระดุมใช่ไหม
ใช่อันนี้กระดุม
แล้วอะไรก้านยาวอีก
อันนี้กันยาวนี่กันยาวต้นนี้
อ๋อเนี่ยอะไรอ๋อเดี๋ยวดูใบรู้เลยนะ
นู่นต้นนู้นมีลูกอยู่กันยาว
อืมไหนต้นไหนมีลูก
ลมพัดหักโค่นไปซะ
คือคืออันเนี้ยเขาก้านยาวนี่คือก้านยาวสมชื่อเลยใช่ไหม
ใช่ นี่กันยาว
พาชมพาชมมีหลายสายพันธุ์ อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเนี่ยก้านยาวแล้วมันยาวได้กว่านี้อีกไหมหรือว่าได้แค่นั้น
เออบางลูกมันก็ยาวกว่านี้
อืม
บางลูกก็ยาว
นี่คือก้านยาวนะครับดกด้วย อ่ะแล้วกิ่งฉีกอันเนี้ยลมเหรอ
ลม
ลมแรงแล้วนู่นอะไรอันนู้นหมอนอยู่แล้วเนาะ
ลมพัดฉีก อันนั้นหมอน
นี่ที่นี่เน้นหมอนนะครับเนี่ย อันนี้จะมีผสม
ที่นี่เน้นหมอน
สองสามต้นอืมนู่นไม้แก้ฝนนะเฮีย
โอ้ ว่าเลย
ตกมาเถอะสงสารเกษตรกร
ตก ลงตกตกมาเลย
อ้าวแล้วไหนว่าน้ำชลประทานปล่อยมาแล้วทำไมต้องซื้อ
ไม่พอเพราะว่าปล่อยมา
แย่งกัน
ข้างบนเขาดูดกันหมดอ้าวอ๋อมาลูก <laughs> อ่าสวัสดีจ้ะ
ใช่ มามา นี่นี่มาเร็ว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 
นกหยิบอยู่ทางนี้
ไหน แล้วอันนั้นนกอะไรนกกระลาง
นกลักเป็นแค่นั้น
<laughs> เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูนกหยิบก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ที่ร้องนะอันที่ร้องนั่นมันคือนกกระลางนะ อันนี้นกหยิบคือสายพันธุ์ทุเรียน เนี่ยเหรอ
อันนี้นกหยิบ
อ๋อลูกมันเป็นอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ทีนี้ตัดไป ตัดไป รอบนั้น
นี่ดูดินกหยิบสมชื่อมันนั่นแหละนกกระจิบนกหยิบ
แต่แต่จริงแต่จริงลูกโตนะ
ล่ะ
อ่าลูกโตกว่านี้นะลูกประมาณสามโลสามโล
อ๋อ และอะไรอีกมีอะไรอีกนะที่
นกหยิบ
พวงมณี
ก็ภูมินี้อยู่บ้านบ้านนอกนู้น
พวงมณี อ๋อบ้านป้านะ
ใช่
อ๋อไม่ได้ปลูกเลยเหรอ
อ่าข้างในนี้ไม่ได้ปลูกเลยอันนี้ก็นกหยิบ
อืมแล้วอะไรอีกอ่ะที่ของจันทบุรีเขาชื่ออะไรนะ
เออ
อะไรนะลืมชื่อไปแล้ว พวงมณีเอออะไรไม่ใช่อะไรนะ แล้วมีอะไรอีกสายพันธุ์ใหม่ๆก็
เออสายพันธุ์ใหม่ๆมันก็มีจันทบุรี
อือฮึ
หนึ่งอะไรพวกเนี้ยแต่พวกนี้ไม่ไม่ค่อยได้ปลูกเพราะว่า ปลูกแล้วตลาด
ไม่ดี
ไม่ดี
อันนี้เน้นหมอนเนี่ยเนาะ
ใช่เพราะว่าตลาด
แล้วชะนีมีแจมไหมเนี่ย
มีมีบุตรลูกไอ้
อ๋อ
ชะนีปีนี้ไม่ติดลูก
นั่นน่ะล่ะ
อืมใบ
มันมาอยู่ในที่ซุกๆด้วยป่ะหรือไง
มันไปติดเชื้อยางเขา
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออยางเขาเป็นโรคช่วงนั้นอ่ะมันติดเชื้อมา
อืมเอาแล้วหมอนนี่แหละดีที่สุดแล้วผม
เลยหมอน ใบ
นี่ดูดิแต่ละพวงแต่ละลูกหมอนทองนี่แหละครับลูกอุดมสมบูรณ์ดีเห็นไหมเนี่ย นี่ต้นนี้ก็หมอนแฝด นี่หมอนแฝดคือหมายถึงปลูกคู่กัน ใครแอบโอ้ยแอบหมอบแล้วครับหมอบแล้วครับหมอบแล้วครับคนมาแล้วทุเรียนเร็ว เนี่ยดกเลยนี่ตอนนี้ก็ดกได้ตัดขายมั้งยังเนี่ย
ตัดเออขายไป
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
หมอนยังไม่ได้ตัดอันนี้ร่วงให้สลัดมั้งเดี๋ยวทุเรียนตรงนี้จะสลัด
ขาดน้ำป่ะ
ใช่เออทุเรียนมันมีอาการขาดน้ำหน่อยตรงนี้เพราะว่า
อ๋อ
น้ำมัน
ไม่พอจริงอะนะ
ใช่มันซื้อ
เนี่ยมันร่วงมาเนี่ยมันขาดน้ำเพราะว่าเนี่ยมันแตกเห็นไหมเนี่ย
ซื้อ อืม แต่
เนี่ยแล้วมันมันมีรสชาติไหมเงี้ย
เอออย่างเงี้ยมันก็มีรสชาติแหละเพราะทุเรียนมันแก่แล้วแต่ทีนี้ว่าพอเมื่อแก่แล้วปุ๊บเนี่ยเมื่อน้ำไม่พอให้กิน
อ๋อ อืม สวนขาดสวน ดูเนื้อหน่อยแต่กลิ่นหอมมาก นี่ก็โอเคอยู่นะ เนี่ยก็ถือว่าโอเคอันนี้ทุเรียนยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ นี่อะไรหมอนทองแล้วหมอนทองเนี่ย อืม หมอนทองเนื้อมัน อืมโอเคครับ เยี่ยม อันนี้อะไรนะ
กบสุวรรณ
กบสุวรรณอบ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  อันนี้คนรอกินนั่นนั่นจะหนีไปไหนจะกินทุเรียนเขาไว้ ดูเนื้อครับกบสุวรรณครับเป็นไงครับ นี่เหลืองเจือกเลย ชมพูลองปอกลูกไหม